สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์แล้วนะคะที่ Style UK Podcast นะคะ วันนี้จะมา Reaction รายการรายการหนึ่งนะคะ เป็นรายการโปรดของ Star ที่ Star ต้องดูทุก episode เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Star จะ Reaction ใครนะคะ ดูไปแล้วก็แบบว่านิดนึงนะคะ เอาแบบ peak ๆมาให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ตาม
เก่ง
อะไรเงี้ย
มาดูกันเลย
มากจี้ชี้เป็นข้อข้อมาเป็นข้อ
เก่งมากเก่งมากอ๋อ
เออตายอนาถเรื่องตัวเอง
ข้อ
จริงๆ เวลาเรื่องแบบเพื่อนๆเนี่ยโอ้ยมันเก่งโง่อย่างงี้วะอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆเลยมักจะพูดกัน
จริง
อย่าไปพูดเลย วันหนึ่งเจอเหตุการณ์เดียวกันเราอาจจะโง่กว่าก็ได้
คนเรา
จริง
เพราะเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่
จริงๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เรื่องคนอื่นจะรู้หมดเลยยกเว้นเรื่องตัวเองก็จะเคลียร์ไม่ค่อยได้
เขารู้หมดแหละว่าต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เราให้เขาพิงได้อะเอาแค่นี้ก่อน
ๆค่ะ
อืมอืม
พี่ไม่ได้เป็นคนตอบปัญหาความรักแบบทำงี้สิคะทำงี้สิคะ อย่างเช่นเวลาโมเมบอกว่าโอ้ทำไมพี่ตอบได้ทุกเรื่อง ไม่ได้ตอบได้ทุกเรื่อง พี่แค่หาวิธีคิดให้คนนี้รอด
ค่ะ
ตอนที่คนที่เขารักไปกอดคนอื่นละ
ค่ะ
อืมอืม
พี่ไม่ได้บอกว่าทำแบบนี้สิสามีกลับมาแน่นอนค่ะ แต่พี่จะบอกคนนี้ว่า มันต้องรอดน้อง เพราะคนคนนี้บางคนนะ
อืม
เสียเขาไปน่าดีใจกว่าได้เขามาอีก คือมีคนเยอะมากนะที่แบบว่า พี่คะเขาไปจากหนูแล้วอะค่ะเอาแล้วที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงคะเขาก็นอกใจหนูมาตั้งแต่ปีแรก
อุ๊ยแบบเนี้ยโคตรดี
บางคนคบมาสิบเอ็ดปีอะ
เขาไปแล้วก็ยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้มี
ตอนแรกฟังว่าเออคบกับแฟนมาสิบเอ็ดปี อ๋อฟังดูดี
อืมอืม
พื้นที่ให้
ฟังดูดีแต่จริงๆ
อืม
คนดีๆเข้ามาในชีวิตเราไง
แล้วพอเล่าไปเล่ามา 11 ปีไม่ใช่การคบหากันที่มีความสุข แต่คือระยะเวลาแห่งการอดทนของน้องต่างหาก
อืม
เพราะฉะนั้นพอวันเนี้ยเขาไปแล้วจริง
เออ
ๆ พี่ก็จะบอกว่าโชคดีอะน้อง วันนี้น้องควรจุดพลุนะ
อืม
เออ
แต่ก็
อืม
โชคดีได้เริ่มต้นใหม่
รู้แหละ คนเรามันรัก
ค่ะ
แล้ววันนี้มันมีคำประโยคใหม่เฮ้ยน้องพอได้แล้วมั้งเดี๋ยวแบบว่าเราอาจจะได้แบบไปเจออะไรที่ดี หนูไม่อยากเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ น้องไปยอมฟังกับคนเก่าอย่างนี้
อยากอยู่จมปากแบบนี้เหรอ
หนูลูก
เนี่ยมันก็จะมีเห็นปะเราก็จะรู้สึกว่า
หรือว่ายังแบบว่ายังเจ็บอยู่
หนู
เอาใหม่ เพราะฉะนั้นการการการตอบคำถามตรงนั้นมันคือการหาวิธีคิดจริง ๆ ที่คนคนนี้วางสายไปต้องดีขึ้น
ก็ต้องเริ่มต้น
ค่ะ
มีคนเคยถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่า
ใหม่ เปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างอะไรอย่างนี
ถ้าบังเอิญว่าเขาไม่ทำตามล่ะคะพี่อ๋อสิทธิส่วนบุคคลค่ะ
้
นั่นชีวิตเขา
ไม่เป็นไรเลยไม่เจอ
ถูกต้อง เขาคือกองหน้าเราคือกองเชียร์
พี่อ้อยพูดถูกมากๆ
เชียร์แทบตายกองหน้าไม่ลุย
เชียร์เท่าไหร่ถ้าเกิด
ขอเรื่องของเขา
อ่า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 
ว่า
แต่อย่างน้อย
คนคนนั้นไม่อยากที่จะ
สัก สามสี่นาทีห้านาทีที่ได้คุยกัน
สานต่อมันก็ไม่ได้อยู่ดี
ค่ะ
พี่อ้อยว่าเขาได้ยิน
อืม
ว่าสิ่งที่เราพูดคืออะไร สิ่งที่เขาเล่าไม่ได้เล่าให้เราฟังอย่างเดียว เขาได้ฟังเสียงตัวเองด้วย
อืม
ค่ะ
จริง
และบางคนนะคะ เวลาที่เขาเล่าเล่าเสร็จปั๊บอะถามกลับแค่ประโยคเดียวอะข้อไหนที่เขาบอกว่ายังรักหนูอยู่บ้างนะจากที่หนูเล่าเนี่ย
ไม่มีเลย
เงียบเลยนะ
ใช่ เออว่ะพี่
ไม่มีสักข้อ
ข้อไหนวะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ทบทวนตัวเองด้วยพี่อ้อยว่า
ค่ะ
Club Friday มันเป็นตรงนั้นมากกว่า มันเป็นที่ฟัง
อืม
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 เป็นที่ที่ให้คนมาได้ระบายได้พูดได้พูดสิ่งที่เขาอัดอั้นใจนะคะและมีคนฟังเพราะว่าบางทีคนรอบตัวไม่ฟัง
ได้ระบาย ใช่ อืม จะฝากถึงหลายคนเสมอนะคะ เวลามีใครมาปรึกษา พี่ว่าสองคำอย่าพูดเลย เช่น แกอะคิดมาก ไม่มีใครอยากคิดมากเพื่อทำร้ายตัวเอง
อืมอืม
อืมอันนี้ก็ถูกอีกนะคะ
หรือสอง ไร้สาระว่าแก
ไม่มีใครอยากคิดมากที่จะเอาเรื่องนั้นมาทำร้ายตัวเอง
เฮ้ยไม่มีเรื่องไหนเล็กไปถ้ามันทำร้ายหัวใจเราได้ คือถ้าแค่เราเปิดใจรับฟังนะเขาคนนั้นจะดูมีคุณค่าในสายตาเราอะ
อืม
ค่ะ
จนกระทั่งพี่อ้อยเรียกประโยคนี้กับตัวเอง
พี่อ้อยแบบโคตรเข้าใจเลย
พี่ว่าเรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลง
โอ้ยคำคมนางคืออะไร
อืม จดค่ะ
จดจดอีกแล้ว
จด
เดี๋ยวนะถ้าตัดภาพกลับไป
เรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลง
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ จดให้ได้หมดนะ
ฝากจดอันที่บอกว่ามีความสุขให้ได้ภายใต้เงื่อนไขของ
เงื่อนไขที่มี
เอออัน
เออเออของ
เอ่อ
นี้ด้วยอีกคำคม
อะไรนะคะ
ของที่ภายใต้เงื่อนไขที่มี
หนึ่ง
เออภายใต้เงื่อนไขจดให้ด้วยจดให้ด้วยขึ้นแฮชแท็กให้พี่เลย
อ่ะพี่จะส่ง
เออช่วงนี้มันโควิดอะ
แฮชแท็กให้พี่เลย
พี่จะส่งมาให้แล้วกันนะเดี๋ยว
เนาะมันก็มีเงื่อนไขเกี่ยวกับโควิดเราก็ต้องอยู่ให้ได้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดึงส่งมาให้นะว่าวันนี้พี่พูดอะไรไปบ้าง
เคยขึ้นไหมคะพี่อ้อย
เออ
เคยแบบปี๊ดไหมคนเรารู้สึกว่าพี่อ้อยเป็นตัวแทนของแบบ
อื
ความหมู่มวลพลังงานของความ
ม
เหมือน
สบายใจ
เหมือนว่าพี่อ้อยสามารถควบคุมวิธีการคิดและควบคุมอารมณ์
อืม
ใช
ได้ดีมันมี
่
ค่ะ
จังหวะไหนบ้างไหมคะ ที่พี่อ้อยรู้สึกว่าแบบ วีนเหวี่ยงหรือไม่ไหวไม่อยากมีเหตุผลแล้วอะไรเงี้ย
พี่ว่ามันก็ พี่เป็นคนธรรมดานะจ๊ะ แต่อย่างนี้เวลาที่มันวีนเหวี่ยงปั๊บพี่จะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเรากำลังให้ราคาคนนั้นสูง
พี่อ้อยก็เป็นคนธรรมดาเดี๋ยวเรามาฟังกัน นี่คือการ reaction สตรีมีคลาสของพี่อ้อยนะคะแฮชแท็กพี่อ้อยเองคือแบบว่าเราอยากจะมาเมาส์มอย อันนี้ก็คือ reaction นิดหน่อยประมาณ 2 นาทีนิดๆ แต่คลิปเต็มๆประมาณ 20 นาทีนะคะ ถ้าเกิดใครอยากฟังเน้นๆ เนื้อเนื้อนะคะ เดี๋ยวตามไปดูตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปฟังกันเลยสตรีมีคลาสนะคะ ผู้หญิงก็ฟังได้ผู้ชายก็ฟังดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ก็คือคนที่อกหักรักคุดอะไรประมาณนี้นะคะ เข้าไปแล้วคุณก็จะได้แบบแนวคิดได้แบบพลัง ได้พลังบวกได้วิธีการแก้ปัญหาต่างๆ นานานะคะ วันนี้สตาร์ก็จะเอาอันนี้คลิปวิดีโอนะคะ มา reaction ซึ่งเราก็เอามานิดๆหน่อยๆ พอหอมปากหอมคอ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆนะคะ ลองไปดูได้นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างที่สตาร์ใส่ไว้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับสตาร์ใหม่ใน episode หน้านะคะ ใน EP หน้าว่าสตาร์จะเอารายการอะไรมา reaction นะคะ ก็อยากจะบอกว่าคือฟังพี่เขาเราได้แง่คิดดีมากๆนะคะสตาร์เป็นแฟนคลับรายการ ตั้งแต่เปิดแบบเทปแรกเลย แล้วก็ลุ้นลุ้นลุ้นตลอดไม่เคยพลาดเลยนะคะ ส่วนมากรายการนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังนะคะ ลองไปฟังดูนะคะไม่พี่เขาก็จะสัมภาษณ์มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ต่อให้ชื่อรายการเป็นแบบสตรีมีคลาสแต่ว่าจริง ๆแล้ว คือดูรายการนี้แล้วฉลาดขึ้น <laughs> ดูรายการนี้แล้วทำให้ความคิดเราเปลี่ยน ดูรายการนี้แล้วได้ความรู้เพิ่มขึ้น อันนี้สตาร์ก็อยากจะแนะนำหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็ม ๆ ของพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะ ไม่ใช่พี่อ้อยพี่ฉอดพี่อ้อยมาคนเดียวมาสัมภาษณ์กับพี่จ๋าและพี่โมเมนะคะ โอเค วันนี้นะคะสตาร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันค่ะ.